ไปดูเรื่องของณเดชน์ญาญ่าไหม
ก็มากันที่พระเอกฝาแฝดที่หน้าตาคล้ายๆละไม้คล้ายหนูนะครับผม คือ Nadech Kugimiya เมื่อวานที่เดินสายออกงานกันสะบั้นหันแหลกนะครับบอกได้เลยว่าขาปัดขาเป๋กันเลยทีเดียวเชียว ตอนเช้าณเดชน์นะครับเดินทางไปรับรางวัลของหนังคู่กรรมจากนิตยสารสตาร์พิกนะครับพอตกบ่ายตีรถกลับมาที่วิก3พระราม4นะครับควงคู่จิ้นของน้องณเดชน์นะครับนั่นก็คือน้องญาญ่าอุรัสยานะครับมาร่วมงาน นำเงินการขายปฏิทินตรุษจีนนะครับมามอบให้กับมูลนิธิครอบครัวข่าวสามเพื่อนำไป ช่วยเหลือนะครับหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ อันนี้ก็บอกว่านักข่าวเนี่ยตามกันก็คือไม่หยุดนะ ไปนู่นกลับมานี่นะครับผมแล้วก็ คือนักข่าวเนี่ยครับมีคนตาดีเห็นว่าทั้งคู่นะครับแอบไป สวีทวิทวิวกันนะครับไปกินข้าวนะครับแถวทองหล่อซึ่งณเดชน์ญาญ่าก็บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดเพราะว่าถ้าจะไปด้วยกัน2 ต่อ 2ไม่มีอะต้องมีเพื่อนหรือไม่ก็มีญาติผู้ใหญ่ไปด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับณเดชน์ก็ จะเพิ่งออกรถคันใหม่มานะครับเป็นของขวัญให้กับตัวเองราคาก็ไม่มากมายเท่าไหร่นะครับ
ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกไม่บอกราคาแล้วกันแต่สวยแบบรถมือสองนะครับแล้วณเดชน์ก็ยืนยันว่าผ่อนเอง
ให้คุณพ่อเป็นนั่งคนนั่งเจิมเป็นคนแรก
ใช่นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่แล้วจะมีโอกาสไหมที่จะให้น้องญาญ่าเนี่ยมานั่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นั่งด้วย ญาญ่าว่าไง
ญาญ่าก็บอกว่าก็คือ ณเดชน์บอกว่าคงไม่เอา ลูกที่เขามีพ่อมีแม่มานั่งเสี่ยงในรถคันนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนญาญ่าก็บอกก็ นิ่งๆไปนะครับแยกย้ายกันกลับบ้านเย็นตกเย็นมาเจอกันอีกแล้ว ก็ในงานรับรางวัลนะครับผม
แต่ว่าไปฟังเสียงช่วงหนึ่งก่อนช่วงตอนกลางวันก่อน
ครับ
เป็นจริงๆรถมือสองครับรถไม่ใช่รถมือหนึ่งฮะเพราะว่ารถราคาอย่างนั้นผมว่าเล่นมือสองดีกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนรางวัลชีวิตนะซื้อให้กับตัวเองคันนี้ก็พอแล้วครับอะไรเงี้ยผู้ชายบางคนเขาอยากมีรถซิ่งรถอะไรเงี้ยเป็นของตัวเองเนาะเราก็อยากมีบ้างอะไรเงี้ยขับเองครับขับเองฮะผ่อนเองนะครับ แล้วยาย่าให้นั่งหรือยังคะ ก็ดีนะครับดีฮะ
อุ้ย ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะฮะอะไรนะคะ
ยังครับยัง
ไม่กล้านั่งรถพี่ณเดชน์
ทำไมล่ะคะ ทำไมไม่กล้านั่งคะยายา
ฮะ
โอ้ยให้คุณพ่อคุณแม่นั่งดีกว่า
รถมันแรงครับรถมันแรง ชีวิตคนคนหนึ่งก็ลำบากกันนะพี่ เดี๋ยวแม่เขาว่าอะไรเป็นอะไรขึ้นมา
แล้วพอตกค่ำก็มาที่ช่อง3อีกรอบเป็นทีวี3สตาร์แชทนะฮะ เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยครับ
ก็มีการเปิดให้โหวตโดยแฟนคลับช่อง3จัดโดยฝ่ายประชาสัมพันธ์ช่อง 3ก็ปรากฏว่าแน่นอนครับ4รางวัลมอบเมื่อวานนี้
ฮะ ถูกต้องครับผมก็เป็นนักแสดงชายหญิงยอดเยี่ยมนะครับที่ตกเป็นคู่ขวัญนะครับก็คือ น้องณเดชน์กับน้องญาญ่านะครับส่วนรางวัลรายการเด็กยอดเยี่ยมก็มอบให้กับรายการซุปเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้ของพี่แอนทองประสมนะครับและแน่นอนนะครับก็น้องญาญ่าเป็นตัวแทนมารับนะครับส่วนรางวัลพิธีกรชายยอดเยี่ยมนะครับ คงหนีใครไปไม่พ้นนะครับ
นั่นไงฮะอ้วนขึ้นไหม
เออเว้ย
เป๊ะอยู่นะน่ะถ้าขยับแว่น
คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับผมก็ดูแลบนเวทีนะครับ นี่ไปทำ แล้วมี ไปทำอะไรให้แฟนคลับเขากรี๊ดอะพี่
ก็ดูสิเดี๋ยวดูภาพ
อันนี้ไปกอดณเดชน์ด้วยเป็นไงล่ะ
สะดุดสะดุด
นะฮะ
สะดุด
สะดุดมีสะดุดขาตัวเอง แต่ที่ฟินมากกว่านั้นครับพี่ยุทธ มัน เขาจะมีแฟนคลับผู้โชคดีนะครับ3ท่านขึ้นมาแสดงเป็นยาย่าและเล่นคู่กับณเดชน์ เรียกได้ว่าเรียกเสียงกรี๊ดเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็คือมันจะมีฉากที่ต้องอันแน่
โอ้โห
อ๋อเล่นเป็นน้องยาย่าใช่ไหมคะ
เหมือนแบบจะจูบกันแล้วจะแล้วแบบปิดปากพระเอกอะไรอย่างนี้
โอ้อายไง
อะไรหมดได้ครับ และตลอดไป มือปิดปากเนี่ยผมไม่หยุดพูดหรอกนะ ต้องปากปิดปากนะ
นั่นแหละฮะ ก็โปรดติดตามกิจกรรมดีๆจากทางช่อง3นะฮะอันนี้ให้แฟนคลับมาใกล้ชิดนะครับโอ้โหฟินกันทั่วหน้า
ครับผม
มาว่ากันต่อ
มาก็